เรียนวันนี้ทำอะไรบ้างนะคะ
วันนี้ทำ ขูดสารเหลวค่ะ แล้วก็โบนซีเมนต์ค่ะ
โอเคค่ะสวยๆปังๆนะคะรอติดตามนะคะ ดูใกล้ๆนิดนึง ของพี่เฮเลนจะมีปัญหาแบบว่าเป็นคลื่นค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวมาดูหลังทำกันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เฮเลนด้วย จะลงมาอีกครึ่งชั่วโมง
เป็นการรักษาสิ่งที่เราฉีดเข้ามาให้มันหายไป ให้มันเรียบที่สุด ให้มันไม่ทำลายร่างกายแล้วหมดไป นะโอเค แต่ทีนี้ข้อดีมันก็ดี ข้อเสียคือ 1ไม่เรียบ 100% ซึ่งก็ไม่ได้อยู่แล้ว 2อาจจะคิ้วไม่ขึ้นก็ได้นะ3มีอากาศอักเสบขึ้นมาทีหลังก็ได้นะซึ่งแต่พวกนี้ก็เป็นปัญหาเล็กๆไม่ได้เรื่องใหญ่ที่มันอย่างนี้แย่กว่านะเรากดดูดิกระดูกเป็นหลุมเข้าไปแล้ว เห็นชัดๆเลยนะ เข้าใจแล้วเนาะตามนั้น มีสงสัยอีก เรื่องเย็บอยู่แล้วไม่ให้ผมมันเป็นแหว่งเป็นทางๆหมดระวังให้เต็มที่นะส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างดีไม่ค่อยเห็นรอย อย่าไปทำคลิป
วันนี้นะคะ คนไข้มาผ่าตัดแต่ ฝนตกหนักมาก เลยให้คนไข้ยกนะคะ